เสร็จแล้วนะครับ เช็คเอาท์กัน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเดินทางจากเมืองฟลอเรนซ์นะครับไปยังกรุงโรมนะครับ ส่วนคลิปการเดินทางเที่ยวภายในกรุงโรมขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กันครับ ครับระหว่างรอเช็คเอาท์นะครับ ก็ให้ดูบริเวณ reception นะครับของโรงแรมครับ โดยรวมโรงแรม Boccaccio ที่พักคืนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเก่านะครับ แต่ว่า location ค่อนข้างดีมากครับ เพราะว่าอยู่ใกล้สถานีมากๆนะครับผมสำหรับรถไฟที่เราจะเดินทางไปยังกรุงโรมนะครับ ก็จะใช้ของบริษัทเทรนอิตาเลียนะครับ ขบวน Frecciarossa 9591 ครับ ครับบริเวณสถานีก็จะดูโล่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาเช้ามากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูชานชาลากันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าขบวนของเราขึ้นแล้วยังนะครับ ว่าไปชานชาลาไหนครับ ครับรถไฟของเราก็ขึ้นบนบอร์ดแล้วนะครับ Frecciarossa 9591 ปลายทางที่สนามบินฟิอูมิชิโนกรุงโรมนะครับ ขึ้นแพลตฟอร์มที่ 11 ครับผมครับก็เข้าไปสำรวจของกินกันนะครับ ระหว่างรอรถไฟออกครับ
ตัวขึ้นรถไฟนะครับ ไปโรมนะครับ ขบวน 9591 นะครับ ให้ดู อยู่โค้ด 4 นะครับ อย่างนี้นะครับ มื้อเช้า มีแต่น้ำตาลกับแป้ง มัฟฟินนะครับ ดูได้พอกินได้อยู่มากสุด มาก เดี๋ยวรอรถประตูนะครับ เปิดก่อน นี่ก็ได้ล็อกเกอร์กับน้ำแอปเปิลมานะครับ นี่รถที่จะไปโรมนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่นั่งก่อน ที่นั่งก็ประมาณนี้นะครับ โอเค
ครับนี่ก็ไปซื้อมันฝรั่งทอดมาเพิ่มนะครับจากตู้อัตโนมัติครับ
ไปโรมกันครับ ถึงประมาณ 8:30 นนะครับ ดูสภาพหน้าตอนเช้า อยู่ใกล้ ที่ตั้งกระเป๋านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำเดี๋ยวค่อยไปสำรวจกันครับ อันนี้ในเคบินนะครับ
ครับมาสำรวจห้องน้ำกันครับ ครับสำหรับรถไฟ Frecciarossa 9591 นี่นะครับก็จะจอดทั้งหมด 3 ป้ายนะครับก็จะมีโรมา ทิบูทีนาโรมาเทอร์มินิแล้วก็ฟิอูมิชิโนแอโรปอร์โตครับผม
ใกล้ถึง โรมแล้วนะครับ
ครับดูจากอากาศข้างนอกแล้วนะครับน่าจะมีแดดนะครับวันนี้ถ่ายรูปน่าจะสวยครับ
ใกล้ถึงสถานีแล้วนะครับ ถึงโรมแล้วครับ อากาศดี อันนี้รถไฟที่เรานั่งมานะครับ
ครับเดี๋ยว plan ของเรานะครับก็จะหาที่ฝากกระเป๋ากันก่อนนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะเที่ยวกรุงโรมกันทั้งวันเลยนะครับ โดยรถไฟที่จะออกจากกรุงโรมไปยังมิลานเนี่ยออกประมาณ5โมงนะครับ ดังนั้นเราจะมีเวลาประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงนะครับวันนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาเอากระเป๋านะครับ แล้วก็ ขึ้นรถไฟกันครับ ครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวไปดูภายในสถานี Roma Termini กันนะครับ
หาที่ฝากกระเป๋า Luggage no left luggage
ครับสำหรับที่ฝากกระเป๋านะครับ ก็เราจะฝากที่ เป็นร้านขายของเหมือนของที่ระลึกนะครับ อยู่ตรงข้ามสถานีเลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกครับ เพราะว่าเดินไม่ไกลเท่าไหร่ ตอนแรกก็ตั้งใจจะฝาก ภายในบริเวณสถานีนะครับ แต่ดูจากป้ายแล้วเดินไกลพอสมควรครับผม
ข้ามไปแล้วก็ข้ามไอ้นู่นอีกทีหนึ่ง
ครับออกจากสถานีมานะครับ ก็เดินข้ามถนนมานะครับ ก็จะเป็นเหมือนร้านขายของที่ระลึกนะครับ มีบริการรับฝากกระเป๋าเกือบทุกร้านนะครับ ครับเราก็ได้ร้านแล้วนะครับ ร้านนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยครับ